สถานีวิทยุศึกษา
รายการภาษาพม่า ชุด เที่ยวทั่วไทยไปกับภาษาเมียนมา
မြန်မာစကားနဲ့ ထိုင်းနိုင်ငံတဝန်းကို လည်ပတ်ခြင်း
สวัสดีครับคุณผู้ฟังพบกับรายการภาษาพม่าชุด เที่ยวเที่ยวทั่วไทยไปกับภาษาเมียนมา ผมอดิศรประกอบกิจครับ วันนี้พบกับอาจารย์ตูซาหน่วยเช่นเคยนะครับ มิงกลาบาเซียมะ
မင်္ဂလာပါရှင် ดิฉันตูซาနွယ်ค่ะ
วันนี้เป็นตอนที่ สามสิบแปด นะครับ นำเสนอเรื่องจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
คำว่าพูดว่า ขยาย ขยายนะคะ
ก่อนที่จะเข้าสู่บทสนทนา เรามาทำความรู้จักกับคำศัพท์กันก่อนนะครับ ด้านทิศใต้
တောင်ပိုင်း တောင်ပိုင်း
ไปถึงหรือมาถึง มาถึง
ရောက် ရောက်
ไป
သွား သွား
สิ่งที่น่าสนใจ
စိတ်ဝင်စားစရာ စိတ်ဝင်စားစရာ
มี
ရှိ ရှိ ဆယ့်နှစ်ကီလို ဆယ့်နှစ်ကီလို
กว้าง
ကျယ် ကျယ်
แคบที่สุด
အကျဉ်းဆုံး အကျဉ်းဆုံး
เขตแดนหรืออาณาเขต เขตแดนหรืออาณาเขต
နယ်နိမိတ် နယ်နိမိတ်
หนึ่งด้าน
တစ်ဖက် တစ်ဖက်
ทะเล
ပင်လယ် ပင်လယ်
ภูเขา
တောင် တောင်
ด้านนี้
ဒီဘက် ဒီဘက်
ถนนใหญ่หรือเส้นทางหลัก
လမ်းမ လမ်းမ
ข้างบน
ပေါ် ပေါ် ပေါ်
มองเห็นได้ในระยะไกล
လှမ်းမြင် လှမ်းမြင်
ถูกกฎหมายหรือเป็นทางการ
တရားဝင် တရားဝင်
ข้ามผ่าน
ကူ ကူ
ด่านพรมแดนระหว่างประเทศ
နယ်စပ်ဂိတ် နယ်စပ်ဂိတ်
รู้หรือทราบ
တိ တိ
มณฑลตะนินดายี ดายี หรือมณฑลตะนาวศรี
တနင်္သာရီတိုင်း တနင်္သာရီတိုင်း
เมืองตะนินตายี หรือเมืองตะนาวศรี
တနင်္သာရီမြို့ တနင်္သာရီ
ที่
နေရာ နေရာ
คุณผู้ฟังครับ เรามาฟังบทสนทนาที่หนึ่งกันเลยนะครับ เคยไปจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่อยู่ทางทิศใต้ของประเทศไทยไหม
ထိုင်းနိုင်ငံရဲ့တောင်ပိုင်းက ประจวบจวบคีรีขันธ์ခရိုင်ကိုကောရောက်ဖူးလား
ไม่เคยไป มีอะไรที่น่าสนใจบ้างหรือ
မသွားဖူးဘူး။စိတ်ဝင်စားစရာဘာတွေရှိလဲ
ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีแผ่นดินส่วนที่แคบที่สุด สิบสอง กิโลเมตรเท่านั้น
ประจวบคีรีขันธ์ခရိုင်မှာဆယ့်နှစ်ကီလိုပဲကျယ်တဲ့ထိုင်းနိုင်ငံရဲ့အကျဉ်းဆုံးနယ်နိမိတ်ရှိတယ်။
จริงๆเหรอคะ
တကယ်လားရှင့်
ด้านหนึ่งเป็นประเทศด้านหนึ่งเป็นประเทศเมียนมา ส่วนอีกด้านหนึ่งนั้นเป็นทะเล
တစ်ဖက်ကမြန်မာနိုင်ငံနဲ့နောက်တစ်ဖက်ကပင်လယ်ပဲရှိတယ်။
อย่างนั้นเหรอคะ
ဟုတ်လားရှင့်
สามารถมองเห็นภูเขาฝั่งประเทศเมียนมาได้จากบนถนนใหญ่
မြန်မာနိုင်ငံဘက်ကတောင်တွေကိုဒီဘက်လမ်းမပေါ်ကနေလှမ်းမြင်နေရတယ်။
อยากเห็นจังเลย
မြင်ဖူးချင်လိုက်တာ
แล้วก็มีด่านสิงขร ซึ่งเป็นด่านพรมแดนที่ข้ามได้อย่างเป็นทางการ ซึ่งเป็นด่านพรมแดนที่ข้ามได้อย่างเป็นทางการกับประเทศเมียนมา
ပြီးတော့မြန်မာနိုင်ငံနဲ့တရားဝင်ကူးလို့ရတဲ့สิงขอนနယ်စပ်ဂိတ်ရှိတယ်။
อ้อ รู้แล้ว เป็นสถานที่ที่สามารถไปเมืองตะนาวศรี ที่อยู่ในมณฑลตะนาวศรีของฝั่งประเทศเมียนมาได้ใช่ไหม
အော်သိပြီမြန်မာနိုင်ငံဘက်ကတနင်္သာရီတိုင်းကတနင်္သာရီမြို့ကိုသွားနိုင်တဲ့နေရာလား
ใช่ครับ ด่านพรมแดนฝั่งประเทศเมียนมา ใช่ครับ ด่านพรมแดนฝั่งประเทศเมียนมาก็คือด่านม้อเต่าไงล่ะ
ဟုတ်တယ်မြန်မာနိုင်ငံဘက်ကနယ်စပ်ဂိတ်ကမောတောင်ဂိတ်လေ။
สถานีวิทยุศึกษา
คุณผู้ฟังครับ เรามาดูรายละเอียดของการใช้คำในบทสนทนากันนะครับ เคยไปจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่อยู่ทางทิศใต้ของประเทศไทยไหม
ထိုင်းနိုင်ငံရဲ့တောင်ပိုင်းက ประจวบคีรีขันธ์ခရိုင်ကိုကောရောက်ဖူးလား
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆเราจะได้ว่า ไทย ประเทศ ของ ด้านทิศใต้ จาก ประจวบคีรีขันธ์ จังหวัด ก็ด้วย ไปถึง เคย ใช่ไหม ประโยคต่อไปนะครับ ไม่เคยไป มีอะไรที่น่าสนใจบ้างหรือ
မသွားဖူးဘူး။စိတ်ဝင်စားစရာ
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆจะได้ว่า ไม่ ไป เคย สิ่งที่น่าสนใจ อะไร ทั้งหลาย มี ประโยคต่อมานะครับ ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีแผ่นดินส่วนที่แคบที่สุดของประเทศไทยแคบที่สุดของประเทศไทย ซึ่งกว้างเพียงแค่ สิบสอง กิโลเมตรเท่านั้น
ประจวบคีรีขันธ์ခရိုင်မှာ ဆယ့်နှစ်ကီလိုပဲကျယ်တဲ့ ထိုင်းနိုင်ငံရဲ့အကျဉ်းဆုံးနယ်နိမိတ်ရှိတယ်။
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆประจวบคีรีขันธ์ จังหวัด ที่ สิบสอง กิโลเมตร เท่านั้น กว้าง ที่ ไทย ประเทศ ของ แคบที่สุด เขตแดน มี ประโยคต่อมานะครับ จริงๆหรือคะนะครับ จริงๆหรือคะ
တကယ်လားရှင့်
จากภาษาเมียนมาแปลตรงๆ เราจะได้ว่า จริงแท้ ใช่ไหม คะ ประโยคต่อไปนะครับ ด้านหนึ่งเป็นประเทศเมียนมา ส่วนอีกด้านหนึ่งนั้นเป็นทะเล
တစ်ဖက်ကမြန်မာပင်လယ်ပဲရှိတယ်။
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆ เราจะได้ว่า หนึ่งด้าน เมียนมา ประเทศ กับ อีกด้านหนึ่ง ทะเล เท่านั้น มี ประโยคต่อไปนะครับ อย่างนั้นหรือคะ
ဟုတ်လားရှင့်
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆ เราจะได้ว่า ใช่ ใช่ไหม คะ ประโยคต่อมานะครับ สามารถมองเห็นภูเขาฝั่งประเทศเมียนมาได้ จากบนถนนใหญ่ฝั่งนี้
မြန်မာနိုင်ငံဘက်ကတောင်တွေကိုဒီဘက်လမ်းကတောင်တွေကိုဒီဘက်လမ်းမပေါ်ကနေလှမ်းမြင်နေရတယ်။
จากภาษาเมียนมาแปลตรงๆเราจะได้ว่า เมียนมา ประเทศ ด้าน จาก ภูเขา ทั้งหลาย ด้านนี้ คน จาก มองเห็นได้ในระยะไกล กำลังเป็น ทำได้ ประโยคต่อไปนะครับ อยากเห็นจังเลย
မြင်ဖူးချင်လိုက်တာ
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆจะได้ว่า มองเห็น เคย อยาก อยาก จังเลย ประโยคต่อไปนะครับ แล้วก็มีด่านสิงขอนซึ่งเป็นด่านพรมแดนที่ข้ามได้อย่างเป็นทางการกับประเทศเมียนมา
ပြီးတော့မြန်မာနိုင်ငံနဲ့တရားဝင်ကူးလို့ရတဲ့စင်ခေါ်နယ်စပ်
ได้ว่า เสร็จแล้ว เมียนมา ประเทศ กับ ถูกกฎหมาย ข้ามผ่าน ทำได้ ที่ สิงขอน ด่านพรมแดนระหว่างประเทศ มี ประโยคต่อไปนะครับ อ้อ รู้แล้ว ประโยคต่อไปนะครับ อ้อ รู้แล้ว เป็นสถานที่ที่สามารถไปเมืองตะนาวศรีที่อยู่ในมณฑลตะนาวศรีของฝั่งประเทศเมียนมาได้ใช่ไหม
အော်သိပြီမြန်မာနိုင်ငံဘက်ကတနင်္သာရီတိုင်းကတနင်္သာရီသာရီတိုင်းကတနင်္သာရီမြို့ကိုသွားနိုင်တဲ့နေရာလား
แปลตามจากภาษาเมียนมาตรงๆเราจะได้ว่า อ้อ รู้ เป็นไปแล้ว เมียนมา ประเทศ ด้าน เมืองตะนาวศรี ไป ทำได้ ที่ สถานที่ ใช่ไหม ประโยคสุดท้ายนะครับ ใช่ครับ ด่านพรมแดนฝั่งประเทศเมียนมา ก็คือด่านม้อเต่าไงล่ะ
ဟုတ်တယ်မြန်မာနိုင်ငံဘက်ကနယ်နယ်စပ်ဂိတ်ကမောတောင်ဂိတ်လေ
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆเราจะได้ว่า ใช่ เมียนมา ประเทศ ด้าน จาก ด่านพรมแดนระหว่างประเทศ ม้อเต่า ด่าน ไง สนใจในบทสนทนาเมื่อครู่นี้กันนะครับ
ประโยคในบทสนทนาที่ว่าเคยไปจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่อยู่ทางทิศใต้ของประเทศไทยไหมพูดเป็นภาษาเมียนมาได้ว่าထိုင်းနိုင်ငံရဲ့တောင်ပိုင်းထိုင်းနိုင်ငံရဲ့တောင်ပိုင်းကประจวบคีรีขันธ์ခရိုင်ကိုကောရောက်ဖူးလားထိုင်းနိုင်ငံရဲ့တောင်ပိုင်းကประจวบคีรีขันธ์ခရိုင်ကိုကောရောက်ဖူးလားในประရောက်ဖူးလား ในประโยคนี้คำว่าผู้เป็นคำกริยาช่วยตามหลังคำกริยาหลักใช้ในความหมายที่ว่าเคยนะคะเรามาดูตัวอย่างอื่นๆกันว่าเคยว่ายน้ำในไหมพูดว่าပင်လယ်ထဲမှာရေကူးဖူးသလားပင်လယ်ထဲမှာရေကူးဖူးသလားเคยกินยำปลาหมึกไหมพูดว่าပင်လယ်ဝဲတုတ်စားဖူးသလားပင်လယ်ရေဘဝဲတုတ်စားဖူးသလားนะคะ
คุณผู้ฟังครับ เรามาฟังบทสนทนาที่หนึ่งเป็นภาษาเมียนมากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ထိုင်းနိုင်ငံရဲ့တောင်ပိုင်းကประจวบคีรีขันธ์
သွားဖူးဘူးစိတ်ဝင်စားစရာဘာတွေရှိလဲ
ประจวบคีรีขันธ์ขยายมาဆယ့်နှစ်ကီလိုပဲကျယ်တဲ့ထိုင်းနိုင်ငံရဲ့အကျဉ်းဆုံးနယ်နိမိတ်ရှိတယ်။
တကယ်လားရှင်
တဘက်ကမြန်မာနိုင်ငံနဲ့နောက်တစ်ဘက်ကပင်လယ်ပဲရှိတယ်။ပင်လယ်ပဲရှိတယ်။
ဟုတ်လားရှင်
မြန်မာနိုင်ငံဘက်ကတောင်တွေကိုဒီဘက်လမ်းမပေါ်ကနေလှမ်းမြင်နေရတယ်။
မြင်ဖူးချင်လိုက်တာ
ပြီးတော့မြန်မာနိုင်ငံနဲ့တရားဝင်ကူးလို့ရတဲ့နယ်စပ်ဂိတ်ရှိတယ်။
အော်သိပြီမြန်မာနိုင်ငံဘက်ကတနင်္သာရီတိုင်းကတနင်္သာရီမြို့ကိုသွားနိုင်တဲ့နေရာလား
ဟုတ်တယ်မြန်မာနိုင်ငံဘက်ကနယ်စပ်ဂိတ်ကမောတောင်ဂိတ်လေ
สถานีวิทยุศึกษา
မောတောင်ဂိတ်လေ
สถานีวิทยุศึกษา
บทสนทนาที่สองเรามาทำความรู้จักกับคำศัพท์กันก่อนนะครับในเมือง
မြို့ထဲမြို့ထဲ
ภูเขา
တောင်တောင်
ทั่วทั้งเมือง
တမြို့လုံးတမြို့လုံး
พื้นผิวทะเล
ပင်လယ်ပြင်ပင်လယ်ပြင်
สุดสายตา
မျက်စိတဆုံးမျက်စိတဆုံး
มองเห็นได้อยู่
မြင်နေရမြင်နေရ
ทิวทัศน์
မြင်ကွင်းမြင်ကွင်း
ค่อนข้างหรืออย่างมาก
တော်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 
สวยสวย
လှလှ
ถ้ำธรรมชาติขนาดใหญ่
သဘာဝဂူကြီး သဘာဝဂူကြီး
พระที่นั่งหรือพลับพลาที่ทรงใช้ประทับชั่วคราว นั่งหรือพลับพลาที่ทรงใช้ประทับชั่วคราว
ယာယီစံနန်းတော် ယာယီစံနန်းတော်
พิเศษหรือแปลกประหลาด
ထူးဆန်း ထူးဆန်း
สัญลักษณ์
အမှတ်အသား
เป็นหรือคือ
ဖြစ် ဖြစ်
คุณผู้ฟังครับ เรามาฟังบทสนทนาที่สองกันเลยนะครับ ควรได้ไปเขาช่องกระจกที่อยู่ในเมืองประจวบคีรีขันธ์ด้วย
ประจวบคีรีขันธ์မြို့ ประจวบคีรีขันธ์မြို့ထဲက เขาช่องกระจกတောင်ကိုလည်းရောက်ဖူးသင့်တယ်။
ทำไมล่ะ
ဘာဖြစ်လို့လဲ
จากบนเขาจะมองเห็นเมืองได้ทั้งเมือง และผืนน้ำทะเลสุดลูกหูลูกตาด้วย
တောင်လုံးကိုရော ပင်လယ်ပြင်ကိုပါ မျက်စိတဆုံးမြင်နေရတယ်။
ทิวทัศน์คงจะสวยงามมากๆเลยนะ
မြင်ကွင်းကတော်တော်လှမှာပဲနော်။
แล้วก็ถ้ำพระยานคร ถ้ำธรรมชาติขนาดใหญ่ไปด้วย
ပြီးတော့ เขาสามร้อยยอด အမျိုးသားသဘာဝတောထဲက ถ้ำพระยานครသဘာဝဂူကြီးကိုလည်းသွားသင့်တယ်။
มีอะไรที่ถ้ำพระยานครหรอ
ถ้ำพระยานครသဘာဝဂူကြီးမှာဘာရှိလို့လဲ
ที่ในถ้ำมีพระที่นั่งที่ประทับชั่วคราวที่สร้างถวายในหลวงรัชกาลที่ห้าอยู่
ဂူထဲမှာ ရာမမင်းဆက်ငါးအတွက်ဆောက်ထားတဲ့ယာယီစံနန်းတော်ဆောက်ထားတဲ့ယာယီစံနန်းတော်ရှိတယ်။
อย่างนั้นหรอ แปลกดีจังเลย
ဟုတ်လား ထူးဆန်းလိုက်တာ။
สถานีวิทยุศึกษา
พระที่นั่งที่ประทับชั่วคราวของในหลวงที่อยู่ในถ้ำพระยานคร เป็นสัญลักษณ์ไปแล้ว
ถ้ำพระยานครသဘာဝဂူကြီးက ဘုရင့်ယာယီစံနန်းတော်က ประจวบคีรีขันธ์မြို့ရဲ့အမှတ်အသားဖြစ်နေပြီ။
คุณผู้ฟังครับ เรามาดูรายละเอียดของการใช้คำในบทสนทนากันครับ ประโยคแรก ควรได้ไปเขาช่องกระจกที่อยู่ในเมืองประจวบคีรีขันธ์ด้วย
ประจวบคีรีขันธ์မြို့ထဲက เขาช่องกระจกတောင်ကိုလည်းရောက်ဖူးသင့်တယ်။
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆเราจะได้ว่า ประจวบคีรีขันธ์ได้ว่า ประจวบคีรีขันธ์เมือง ข้างใน จาก เขาช่องกระจก ภูเขา ก็ด้วยเหมือนกัน ไปถึง เคย สมควร ประโยคต่อไปนะครับ ทำไมล่ะ
ဘာဖြစ်လို့လဲ
เราจะได้ว่า เพราะเป็นอะไร ประโยคต่อไปนะครับ จากบนเขาจะมองเห็นเมืองได้ทั้งเมือง และผืนน้ำทะเลสุดลูกหูลูกตาด้วย
တောင်ပေါ်ကနေ တမြို့လုံးကိုရော ပင်လယ်ပြင်ကိုပါ မျက်စိတဆုံးမြင်
จากภาษาเมียนมาแปลตรงๆเราจะได้ว่า ภูเขา ข้างบน เริ่มตั้งแต่ ทั่วทั้งเมือง ก็ด้วย พื้นผิวทะเล ก็ด้วย สุดสายตา มองเห็นได้อยู่ ประโยคต่อไปนะครับ ทิวทัศน์คงต่อไปนะครับ ทิวทัศน์คงจะสวยงามมากๆเลยนะ
မြင်ကွင်းက တော်တော်လှမှာပဲနော်။
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆเราจะได้ว่า ทิวทัศน์ อย่างมาก สวยงาม คงที่จะ เท่านั้น นะ ประโยคถ้ำพระยานคร ถ้ำธรรมชาติขนาดใหญ่ ที่อยู่ในอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอด ก็ควรไปด้วย
ပြီးတော့ เขาสามร้อยยอด အမျိုးသားသဘာဝတောထဲက ถ้ำพระยานคร သဘာဝဂူကြီးကို
จากภาษาเมียนมาตรงๆเราจะได้ว่า เสร็จแล้ว เขาสามร้อยยอด อุทยานแห่งชาติ ใน จาก ถ้ำพระยานคร ถ้ำธรรมชาติขนาดใหญ่ ไป ควร ประโยคต่อมานะครับ มีอะไรที่ไป ควร ประโยคต่อมานะครับ มีอะไรที่ถ้ำพระยานครหรือ
ถ้ำพระยานคร သဘာဝဂူကြီးမှာ ဘာရှိလို့လဲ
จากภาษาเมียนมาแปลตรงๆเราจะได้ว่า ถ้ำพระยานคร ถ้ำธรรมชาติขนาดที่ อะไร มี เพราะว่า ประโยคต่อไปนะครับ ที่ในถ้ำมีพระที่นั่งที่ประทับชั่วคราว ที่สร้างถวายในหลวงรัชกาลที่ห้าอยู่
ဂူထဲမှာ ရာမမင်းဆက်ငါးအတွက် ဆောက်ထားတဲ့အတွက် ဆောက်ထားတဲ့ ယာယီစံနန်းတော်ရှိတယ်။
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆเราจะได้ว่า ถ้ำข้างใน ที่ กษัตริย์รามลำดับที่ห้าสำหรับ ปลูกสร้างไว้ ที่ พระราชวังที่ประทับชั่วแปลกดีจังเลย
ဟုတ်လားထူးဆန်းလိုက်တာ
จากภาษาเมียนมาแปลตรงๆเราจะได้ว่า ใช่ ใช่ไหม พิเศษ จังเลย ประโยคสุดท้ายนะครับ พระที่นั่งที่ประทับชั่วคราวของในหลวงที่อยู่ในถ้ำพระยานคร เป็นหลวงที่อยู่ในถ้ำพระยานคร เป็นสัญลักษณ์ของเมืองประจวบคีรีขันธ์ไปแล้ว
ถ้ำพระยานครသဘာဝဂူကြီးကဘုရင့်ယာယီစံနန်းတော်ကประจวบคีรีขันธ์မြို့ရဲ့အမှတ်အသားဖြစ်နေပြီ
แปลถ้ำพระยานคร ถ้ำธรรมชาติขนาดใหญ่ จาก พระราชวังที่ประทับชั่วคราวของกษัตริย์ ประจวบคีรีขันธ์ เมือง ของ สัญลักษณ์ เป็น กำลังเป็นอยู่ เป็นไปแล้ว เป็นไปแล้ว คุณผู้ฟังครับ เรามาดูสำนวนที่น่าสนใจจากบทสนทนาเมื่อครู่นี้กันนะครับ
ประโยคในบทสนทนาที่ว่า ควรได้ไปเขาช่องกระจกที่อยู่ในเมืองประจวบคีรีขันธ์ด้วย ประจวบคีรีขันธ์မြို့ထဲကเขาช่องกระจกတောင်ကိုလည်းရောက်ဖူးသင့်တယ် ประจวบคีรีขันธ์မြို့ထဲကเขาช่องกระจกတောင်ကိုလည်းရောက်ဖူးသင့်တယ်ในประโยคในประโยคนี้คำว่า သင့်เป็นคำกริยาช่วยอยู่หลังคำกริยาหลักแปลได้ว่าเหมาะสมหรือสมควรนะคะใช้เมื่ออยากให้คำแนะนำหรือขอคำแนะนำว่าเรามาดูตัวอย่างอื่นๆกันว่า ควรไปถ้ำพระยานครในช่วงเช้าพูดว่าถ้ำพระยานครกูโกမနက်ပိုင်းမှာသွားသင့်တယ်
สถานีวิทยุศึกษา สถานีวิทยุศึกษา
ถ้ำพระยานครกูโกမနက်ပိုင်းမှာသွားသင့်တယ်ในช่วงหน้าฝนไม่ควรไปเที่ยวเล่นในทะเล พูดว่าမိုးရာလေသင့်ဘူးမိုးရာသီမှာပင်လယ်ထဲကိုမလည်သင့်ဘူးนะคะ
คุณผู้ฟังครับ เรามาฟังบทสนทนาที่สองเป็นภาษาเมียนมากันอีกครั้งนะครับ ประจวบคีรีขันธ์မြို့ထဲကเขาช่องกระจกတောင်ကိုเขาช่องกระจกတောင်ကိုလည်းရောက်ဖူးသင့်တယ်
ဘာဖြစ်လို့လဲ
တောင်ပေါ်ကနေတမြို့လုံးကိုရောပင်လယ်ပြင်ကိုပါမျက်စိတဆုံးမြင်နေရတယ်
မြင်ကွင်းကတော်တော်လှမှာပဲနော်
ပြီးတော့เขาสามถ้ำพระยานครသဘာဝဂူကြီးကိုလည်းသွားသင့်တယ်
ถ้ำพระยานครသဘာဝဂူကြီးမှာဘာရှိလို့လဲ
ဂူထဲမှာယမမင်းဆက်ငါးအတွက်စောက်ထားတဲ့ယာယီစံနန်းတော်ရှိတယ်ရှိတယ်
ဟုတ်လားထူးဆန်းလိုက်တာ
ถ้ำพระยานครသဘာဝဂူကြီးကဘုရင့်ယာယီစံနန်းတော်ကประจวบคีรีขันธ์မြို့ရဲ့အမှတ်အသားဖြစ်နေပြီ
สถานีวิทยุศึกษา
คำพังเพยเฉลยความคิดจากเฉลยความคิดจากเมียนมา
မြန်မာ့အတွေးမြန်မာ့ဆိုရိုးစကား
สำหรับวันนี้นำเสนอคำพังเพยที่ว่า อูมาเต้ามาตีลาซ่อง
อูมาတောင့်မှသီလစောင့်นะคะ แปลตรงได้ว่า เมื่อลำไส้ใหญ่แข็งแล้วจึงรักษาศีล คำศัพท์ที่อยู่ในคำสอนนี้คือ อูมาแปลว่าลำไส้ใหญ่ เต้าแปลว่าแข็งหรือตั้งตรง แล้วจึง ตีล่าเศร้าแปลได้ว่า รักษาศีลนะคะ ความหมายของคำสอนนี้คือ เราควรทำตนเองให้สบายก่อน แล้วจึงคิดทำบุญทำทาน เพราะให้สบายก่อน แล้วจึงคิดทำบุญทำทาน เพราะหากชีวิตความเป็นอยู่ยังลำบาก ก็จะเป็นการเบียดเบียนตนเอง ทำให้เราไม่ได้รับความสุขจากการทำบุญอย่างเต็มที่
ฟังครับสำหรับวันนี้เวลาของรายการภาษาพม่าชุดเที่ยวทั่วไทยไปกับภาษาเมียนมาเรื่องจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้หมดลงแล้วนะครับพบกับผมอดิศรประกอบกิจและอาจารย์ตูซาหน่วยได้ในครั้งต่อไปครับสวัสดีครับมิงกะลาบากิมยะ
สวัสดีค่ะ မင်္ဂလာပါရှင်။
สถา